หลักความเปิดเผยโปร่งใสหมายถึง ความโปร่งใสในการบริหารงานเพื่อให้ฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องเกิดความมั่นใจว่าภารกิจที่ได้รับมอบหมายเป็นไปในทิศทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์ สามารถตรวจสอบและติดตามผลงานได้ มีการเปิดเผยข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและตรวจสอบความถูกต้องได้โดยสะดวก
ความโปร่งใสนี้จะนำไปสู่การแก้ปัญหาการทุจริตได้ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อย่างเช่น ผู้นำประเทศได้ทำบันทึกถึงผู้บริหารทุกหน่วยงาน เพื่อยืนยันว่าการบริหารงานภายใต้รัฐบาลของตน มุ่งมั่นที่จะทำงานอย่างเปิดเผย ทำงานร่วมกับทุกหน่วยงาน เพื่อสร้างความไว้วางใจของสาธารณชน สร้างการมีส่วนร่วม และความร่วมมือ การเปิดเผยจะช่วยให้ระบอบประชาธิปไตยมีความเข้มแข็ง และส่งเสริมให้รัฐบาลสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล หรือผู้นำบางประเทศให้คำมั่นว่าจะแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันและจะทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชน องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อรณรงค์แก้ไขปัญหาคอร์รัปชัน ปัจจุบันมีเครือข่ายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลก ในเรื่องของความโปร่งใสนั้น ประเทศไทยได้คะแนนจากการประเมินความโปร่งใสของงบประมาณแผ่นดิน อยู่ในกลุ่มมีความโปร่งใสอยู่บ้างครับ นอกจากนี้ยังมีดัชนีความโปร่งใสและการตรวจสอบได้ เป็นดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์ปัญหาคอร์รัปชันของประเทศต่างๆทั่วโลก เมื่อได้ค่าดัชนีในแต่ละประเทศแล้ว จึงทำการจัดอันดับภาพลักษณ์คอร์รัปชันตามรายประเทศ เพื่อนำมาเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆทั่วโลก การจัดลำดับภาพลักษณ์คอร์รัปชันดำเนินการต่อเนื่องทุกปี ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเทศไทยได้รับการจัดลำดับภาพลักษณ์คอร์รัปชันอยู่ในลำดับที่ต่ำและมีค่าคะแนนน้อยมากนะครับ เมื่อมาดูข้อมูลย้อนหลังก็จะพบว่ามีอันดับที่ไม่ค่อยดีมาตลอด และค่าคะแนนโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สาม กว่าๆเท่านั้น น่าเป็นห่วงใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูที่มาของการทุจริตคอร์รัปชันกันบ้าง องค์กรความโปร่งใสสากลได้ให้ความหมายของคำว่าคอร์รัปชันไว้ว่า หมายถึงการใช้อำนาจหน้าที่ในการหาประโยชน์ส่วนตัว และพบว่าทำกันในหลายรูปแบบ อาจเป็นการโกงกินขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก การติดสินบน การยักยอก การอุปถัมภ์ การเลือกที่รักมักที่ชัง หรืออาจเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนกันก็ได้ครับ เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับสูงที่กำหนดนโยบาย หรือใช้อำนาจรัฐในทางมิชอบ เพื่อให้ผู้บริหารประเทศได้รับผลประโยชน์จากการใช้ทรัพยากรของชาติ บางครั้งเรียกว่าคอร์รัปชันเชิงนโยบาย เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐในระดับกลางและระดับล่างต่อประชาชนทั่วไป เป็นการใช้อำนาจที่ได้รับมอบหมายในทางมิชอบ การเสนอ การให้ หรือสัญญาว่าจะให้ผลประโยชน์ทั้งในรูปของเงิน สิ่งของ และสิ่งตอบแทนต่างๆ เพื่อเป็นแรงจูงใจให้เกิดการทำผิดกฎหมาย หรือศีลธรรมอันดี เจ้าหน้าที่ในองค์กรนำเงินหรือสิ่งของที่ได้รับมอบหมายให้ใช้ในราชการ มาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือเพื่อกิจกรรมอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง การเล่นพรรคเล่นพวก ด้วยการคัดเลือกบุคคลจากสายสัมพันธ์ทางการเมือง เพื่อเข้ามาทำงาน หรือเพื่อให้รับผลประโยชน์ โดยไม่คำนึงถึงคุณสมบัติและความเหมาะสม การเล่นพรรคเล่นพวก โดยใช้อำนาจที่มีในการให้ผลประโยชน์ หรือให้หน้าที่การงานแก่เพื่อน ครอบครัว หรือบุคคลใกล้ชิด โดยไม่คำนึงถึงคุณสมบัติและความเหมาะสม การขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตัวกับผลประโยชน์ส่วนรวม เช่น เป็นผู้ออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร ขณะเดียวกันก็เป็นหุ้นส่วนของบริษัทถมดิน หรือบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ปัจจุบันปัญหาคอร์รัปชันได้กระจายไปในวงกว้างในทุกระดับ บางกรณีกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่คนในองค์กรมองว่าไม่ใช่ความผิด ใครๆก็ทำ ทำให้มีศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้น เช่น เงินทอนร้อย ชักสามสิบ กินตามน้ำ ค่าอำนวยความสะดวก ค่าน้ำร้อนน้ำชา ค่าการตลาด ส่วย แย่งเค้กรายได้เป็นของตัว ต้นทุนเป็นของหลวง ในฐานะที่สำนักงานกพร.เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ จึงได้จัดทำคู่มือแนวทางการสร้างมาตรฐานความโปร่งใสในองค์กร และคู่มือแนวทางการสร้างมาตรฐานความโปร่งใสของส่วนราชการขึ้น เพื่อช่วยให้ข้าราชการในทุกระดับทุกหน่วยงาน ร่วมมือกันปฏิบัติราชการอย่างโปร่งใส องค์ประกอบของเครื่องมือวัดความโปร่งใส และการตรวจสอบได้ของหน่วยงานภาครัฐ ด้านการบริการ ประกอบด้วยการตรวจสอบใน ห้า มิติได้แก่ ด้านนโยบาย ผู้บริหารด้านข้อมูลข่าวสาร ด้านระบบตรวจสอบการทำงานภายในองค์กร ด้านระบบการรับเรื่องร้องเรียน ด้านระบบการให้บริการ
นอกจากเครื่องมือวัดความโปร่งใสแล้ว มีอะไรอีกไหมคะ
ประเทศไทยยังมีหลายหน่วยงานที่ทำการดูแลให้การทำงานภาครัฐเป็นไปด้วยความสุจริต ยุติธรรม รวมทั้งสามารถตัดสินลงโทษเมื่อมีการทำความผิดครับ เช่น องค์กรเพื่อความโปร่งใสในประเทศไทยก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยการริเริ่มของนายอานันท์ปันยารชุน เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมพลังประชาสังคมที่ต้องการสร้างความโปร่งใสให้สังคมไทย สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.เป็นหน่วยงานอิสระตามรัฐธรรมนูญ มีฐานะเป็นกรมตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พันธกิจหลักคือ การปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตอย่างมีประสิทธิภาพ คณะทำงานส่งเสริมธรรมาภิบาลของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี มีหน้าที่หลักในการดำเนินการเกี่ยวกับข้อร้องเรียนเรื่องการทุจริต การปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของเจ้าหน้าที่ในส่วนราชการ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือ ปปง มีฐานะเป็นกรมอยู่ในบังคับบัญชาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นองค์กรหลักในการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่มีประสิทธิภาพเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานสากล สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือ ปปท เป็นส่วนราชการระดับกรม สังกัดกระทรวงยุติธรรม เป็นองค์กรหลักของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ และการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ
โอ้โห ประเทศเรามีทั้งเครื่องมือและหน่วยงานตรวจสอบมากมาย แต่ทำไมอันดับการทุจริตของเราจึงสูงมากอย่างนั้นล่ะคะ
ไม่ใช่ทุกคนนะครับ ที่จะเป็นคนดีมีศีลธรรม บางครั้งเมื่อโอกาสเปิดช่อง เขาก็สามารถโกงได้ ในเมื่อการทุจริต การโกง เป็นมะเร็งร้ายของประเทศ ก็ต้องหาทางให้มีการเปิดเผยโปร่งใส เพื่อจะได้มีการตรวจสอบและลงโทษครับ เราจึงต้องสร้างค่านิยม และปลูกฝังจิตสำนึกในการรักความดี และต่อต้านการคอร์รัปชัน โดยเฉพาะกับกลุ่มเด็กและเยาวชน เพื่อเป็นรากฐานให้เด็กเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพ รวมถึงร่วมมือกันแก้ไขปัญหาครับ เพราะประเทศเป็นของเรา การแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันที่ท้าทายนี้ คงไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาล หรือหน่วยงานภาครัฐเท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนครับ